สบายดีสวัสดีลุงป้านะอาสุขุทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องแพรวก็ สิมาตำหมากหุ่งเนาะตำหมากหุ่งกับแม่แหละเนาะ มื้อนี้แม่เพิ่นสิเว้าไทยเนาะไปอยู่ไทย10กว่าปีบ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นสิเว้าไทยได้หรือบ่เนาะ เฮาก็สิไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำให้น้องแพรวกินเด้อน้องแพรวบอกให้ เว้าไทย <laughs> พ่อก็ยังอาย
พูดภาษาไทย
พูดภาษาไทย ตอนนี้เรากำลังตำพริกกับกระเทียมให้มันละเอียด แล้วก็จะมาปรุงกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมา ปรุงเครื่องกันเลย หลังจากที่เราตำพริกตำกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะมาใส่เครื่องกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาใส่ชูรสใส่น้ำปลาใส่
ใส่ ชูรส
ปลาร้าใส่ มะเขือเทศ ใส่มะนาวก่อนเนาะพี่น้อง
แล้วก็ใส่ เส้นหมากหุ่ง
ตอนนี้เราก็ตำสำเร็จแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ตักเลยจ้า ตำมะละกอยั่วๆ
ไทยหรืออีสาน
พูดไทยพูดลาวสลับกันไปสลับกันมา <laughs> ไปอยู่ไทย12 ปี กกลิ้นยังแข็งอยู่เลย
น้องอยู่ไทยเขายังพูดได้
เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้จ้าส้มตำ
หน้าตาก็
นี่ผัก
ส้มตำปูปลาร้า
อะไรนะ ใบสะพู
เฮ้ย
ผักหอม
เฮ้ย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผักขาวทอง ขนมจีนเรียบร้อยจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
ตอนนี้แม่เพิ่นก็ตำหมากหุ่งแล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้น้องแพรวก็สิมากินกันเลยเนาะ มาเด้อปลาลุงมากินน้องแพรวเด้อน้องแพรวสิเว้าลาวน้องแม่แพรวเว้าไทย
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องกินน้ำกัน <coughs> ไทยก็จากไทยนะได้ดอกทำคอก่อน
น้องแพรวบอกว่าไทยน้องแพรวสิเว้าอีสาน
สองแม่ลูกพากิน
ตำหมากหุ่งเนาะ ตำหมากหุ่ง ตำมะละกอ ตำส้มตำ
มันนี่กะ อยู่ที่เดินบ้านของเราเองเด้อจ้า <laughs>
ตอนนี้ก็อยู่ที่ เดิน
บรรยากาศข้างหลัง สวยงาม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านหัวยาง มันพนที่ตก
ไม่ฝนจะตกเหรอ
อร่อย
อร่อยมาก
ไปเลิศไปเลิศ
ใบสะพู
ไปชมพู มันชมพูตรงไหนเนี่ย เออไทยห้องเหรอ
ใบสะพู
ฮะน้องคิดว่าใบชมพู เยอะ
อร่อยไหม
ครับ
เผ็ดไปหน่อยเนาะ
มันเผ็ด
บ่เผ็ดเหรอ <coughs> อยู่หน้าเฮือนสะพอนน้องบัดนี้พี่น้อง เว้าลาวเว้าไทย
ภาคกลางพร้อม
สองสาวไม่ได้มากินด้วยจ้า
อันนี้คือใบยานางนี่เลยไปแนมทางล่าง
ว่าจะลองทำหมูกรอบให้น้องแพรวกิน ไปตลาดใกล้ๆบ้านสายเกินหมูไม่มีขาย มึงน่าว้าว <laughs> เป็นไงน้องแพรว
แซ่บ
อร่อย
อยากลองทอดอันนั้นเด้ พระเจ้าว่าเป็นข้าวเกรียบ
อะไร
มันยังอันว่าห้องข้าวปุ้นฮะของง่ายเฮ็ดข้าวปุ้นบัน
ใบเมี่ยง
ใบเมี่ยง
บ่ได้
ลองทอด
คนละอย่างค่ะ
ลอง
น้องแพรวไม่ลงคลิปกี่วัน
สอง มีอาหารจังลง
หมายังมองเลย กินไม่ได้ กระปุ้นมันถึงน้ำ
มันก็จะเหลว ข้าว ขนมจีบโดนน้ำไม่ได้นะคะ มันจะไม่เหนียว
ขนมจีน
เดี๋ยวขนมจีบ
น้องแพรวก็ไปโรงเรียนอาทิตย์ละ
สองครั้ง
2 วัน เว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยกลับมาเว้าลาว <laughs> เว่าบ่เป็น ขนาดอยู่กับเฒ่าแก่คนจีนยังเว้าลาวเนาะ ออกไปก่อนแด้กินบ่เป็นตำหุ่ง
กินแล้วจะไส้แตก เผ็ด
ว่าสิลองเห็ดหมูกรอบให้น้องแพรวเพิ่นกินเนาะ ว่า บ่นเห็นงานแต่ก่อนก็เคยเห็ดอยู่เนาะ
หมูกรอบ หมูกรอบคืออะไรหมูกรอบ
หมูกรอบๆเด้หมูซ้ำชั้นกรอบๆมา แต่ถ้ามีเตาอบจะดีนะ
ไม่มี
บ่มีกระทอดทอดอยากแข็ง
แข็งก็อร่อย
ย่างเอา ย่างเอามันยำกรอบกรอบเด้
อร่อยครับ หมอมัน
กินกับตำหุ่งแบบนี้โอ้ คัก
มาเขียบหมูหรือเปล่า
คล้ายๆเขียบหมู <laughs> มันเป็นอะไรของมัน หมาเนาะพี่น้องมันมานั่งเผา ช่อมปากขนาด เอ้ากินได้ปะ
เอ้ย
โอ้มันกินได้เว้ยมันกินขนมจีนได้ด้วย
มาแล้วมันกินได้
มาไพ่บ่หูเนาะ มาบ่อยๆมาในเฮือนนี่
อ๋อ ไม่จริง เผ็ด
กินน้ำ
เผ็ดก็กินน้ำ อีสานก็ว่าอยากขึ้นลาวนั่นแล้ววะ มันบอก ตัวไทย
คือบ้านเท่านี้แหละ
ๆมันความ
ดิว อยู่
ดี
ช่วงนี้ไปไสบ่ได้เนาะพี่น้อง ไปไหนก็ลำบาก
เสื้อโลก
จะออกนอกบ้านก็ลำบาก เพราะว่า เป็นหมู่บ้านที่ เสี่ยง บ้านหัวยางเป็นหมู่บ้านที่เสี่ยงแล้วทุกวันนี้
กินมากก็ใกล้สิอิ่มแล้วเนาะ
ช่วงนี้พยาธิ ระบาดไปทุกที่
น้องแพรว ออกไปนอกเพื่อนยังเสี่ยง ปวดท้องห้อง
เผ็ดแหละ
กินไปกินมากอะ
ดูหน้าตา
อะไรคีบออกมาได้
ดูหน้าตาส้มตำ มีแต่พริก โอ้ยอด
สีแดง ดูแนม ตอนนี้น้องแพรวก็ได้กินอิ่มแล้วเนาะ โอ้มันเผ็ดเผ็ดเนาะ สังเกตเบิ่งจากพริก หน้าตาของตำบักหุ่ง แดงใจวายอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ไพ่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกด ชัดกระดิ่งให้น้องแพรวหน่อยเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องแพรวลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่า สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้อง